นี่พี่น้อง
วันนี้เทรา
เบิ้งครับ ตลาดเช้าครับ
เวลาเท่าไหร่ครับ
ไม่เราต้องเราชิมสิ
ตีห้าสามสิบแปด
ตีห้าสามสิบแปดนะพี่น้อง
ปลานะครับ ช่างก่อนช่างก่อน
เอาเขาเขาช่างเลยเหรอพ่อ
ขายยังไงครับผม
ช่างดิ
ครับ
ใส่ห่อห่อละ
โอ้
เราจะมาแบบตลกบริโภคไม่ได้นะ
สามสิบบาท
ตลกบริโภค
ได้ ได้กับข้าวสองอย่างได้ข้าวเหนียวหนึ่งอันมีข้าวสองสีมีสีขาวแล้วก็สีดำ
พูดไหน ข้าวเหนียวเขาเขาเรียกเป็นหนึ่งอันเหรอครับหนึ่งห่อหรือหนึ่งอันครับ
ห่อหนึ่งห่อหนึ่ง
เอา หนึ่งอ่ะ
โอ้ซิมกับอะไรเลย
หนึ่งห่อก็ได้
อันห่อ
อันอันให้เขาสร้างยังไงครับ
หนึ่งห่อได้
อันนี้ ทางไงบ่
ไม่ใช่
ทางกิโลครับพ่อ
ครับ
โอ้โย
เพิ่นขายขีดเท่าไหร่ครับ
ขายขีดละหกสิบบาทครับผม
ขีดละสิบกรัมครับ
อ๋อ
ขีดละสิบกรัม
ขีดละหกสิบบาทนี่มึง
บอก
กิโลหกไว้เอาไปขีดนั่นก่อนครับ
อ่า
สั่งก่อน
พ่อเลย
เอาได้เนี่ย
ไม่เราอยากชิมปลาก่อนไง
อ๋อชิมปลา
ซิมซิมจะซิม
เพิ่นบ่ฟ้าวดอกลูกค้าเพิ่นบ่ทันหลาย
ไงเนาะ
แมนมิเตอร์เฮา
อันนี้เปิดร้านกี่โมงครับ
เปิดโดนแล้ว
เปิดแล้วนี่แหละ
เปิดโดนแล้ว
เปิดโดนแล้ว
เอาเอาไปสั่งก่อนครับไปชิมก่อนไหม
เปิดแล้ว
ซิมกันบ่
ครับซิมซิมซิมก่อน
จ้า สั่งก่อนครับ ซุปเฮาเอาเอานี่สั่งก่อนขีดนึง
เอาอันนี้บ่
อ่าครับ
นี่สั่งก่อน
ปลา
เออ
เอาขีดมันใส่ถุงใหญ่
อันเนี้ย
อ่า
สั่งเราคิดเงินก่อนที่ว่าเขาตลกบริโภคก็ได้เลย ปกติเขาจะเป็นจังสันนะ
นี่ครับพี่น้องพอชิตานะครับ มาบุก อาหารเช้านะครับวันนี้
ครับ วันนี้ครับผม ตลาดมีนบุรี
ไม่แต่ตลาดเป็น แล้วกับพี่น้องเขานี่แหละ
งานครับ
ครับ
โอกาสการทำธุรกิจทำไม
ใช่
แมน
ต้อง
ครับ ต้องเป็นเวลานี่
พ่อค้าแม่ค้าทำไมต้องเช้า
อืม
แมน
เห็นปะ
เราสั่งมั้ย
ช่าง
เออ
สร้างเร็ว
ไว้นู่นเลย เออ นอน อันนี้อ่ะถ้าเอาอันนี้เหรอเอาแต่
เดี๋ยวอย่าเผาซิมก่อน
เดี๋ยวเที่ยม
อันนี้อย่างเดียว
บ่ต้องบ่ต้องแถม
ซิมกันเดี๋ยวจะฟ้ามัด
เออชิมก่อน
เอาความจริงเลย
อ่า
นี่ครับ
เอาซิมเบิ้งแซ่
อันนี้หกสิบ
ซิมครับ
บหวานจ่ายห้าสิบบาท
บาทมั้ง
ห้าสิบ
อ่าซิม
ค่ะอันนี้ห้าสิบบาท
พ่ออันนี้ห้าสิบเป็นไงครับ
อ่า นี่ครับพี่น้องซิมหมู
ไม่ใช่หมูอันนี้น่าจะเป็น
อันนี้มันคือ
หมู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 
มันมันคือเปลวหมู
หมูเชียงไฮ้
ใช่ไหม
เออ
เปลวหมู
เออมันมันเรียกว่าหมูเชียงไฮ้
มัน
อ่า
มันเหมือน
ได้โย
มันเป็นศิลปะ
พ่อได้นะพ่อ
มันเป็นเปลวหมูนั่นนะ
ได้นะ
ก็สีเข้มๆแน่แล้ว
อืม
มันจะมีอยู่สองร้านเดียวที่ขาย
ถ้าแม่ค้า คงไม่ใช่แบบเป็นคนอีสานใต้หรอกน่าเป็นอีสานเหนือ
เป็นคนเป็นคนอีสานมาครับ
คนอีสานครับผม
ก็อีสานค่ะแต่ว่าหนู
จังหวัดไหนครับ
อีสานเขมรอยู่สุรินทร์
เอาผมขอนแก่น
โอ้
สุรินทร์
อำเภอไหน
อำเภอเมือง
ว่าผัวกับเมียคนละหม่องละ
แม่
เอาเอาเอาแฟนอยู่อำเภออะไรครับ
อันนี้
อันนี้อยู่ขอนแก่นครับผม
อำเภออย่าง
อืม
อำเภออะไร
อำเภอสีชมพูครับ
โอ้ อำเภอสีชมพู
บ้านอยู่อยู่ชุมแพ
เออชุมแพใกล้ๆกัน
ชุมแพครับชุมแพ
แค่
รู้จักบ่ชุมแพ
เอาเลย
รู้จักครับอยู่ใกล้ๆกันแหละครับ
หก
อันนี้เขากินเงินอะไรเนี่ย
ครับ
แซกสุมแพ
กินเงินก่อน
อ่า
อันนี้ห้าสิบบาท
ครับผม
เราชิมอะไรอีก
ขายดีไหมครับขายดีไหม
ได้อีก ได้เรื่อย
เพื่อนเพื่อนไม่ได้ขายดีเพื่อนขายหมูทอด
เดี๋ยวพวกขายดีอันอันนี้ไหมอันนี้อันนี้
ๆเอา พี่จะพาตีกัน
อันนี้ปลาครับ
อันนี้ไหม
บาดอลลี่
ปลาเลยครับ
ปลา
ปลาดอลลี่
ปลาอะไร
ดอลลี่
เดียว
สั่งก่อนสั่งก่อนเขาจะชิม ได้คนชุมแพเลย
ครับนี่
ชุม
ที่แบบนี้
ชุมแพคอมพิวเตอร์
ของแท้เอาเอาไปซิมก่อนสั่งก่อนไหม
ตั้งก่อนค่อยชิม ตั้งก่อนค่อยชิม
แมน
บอกเขาบอกโกงเลย
บึ้ม
เอาเถอะ
ไม่ใช่การมาเฟกว่ามันทำแซ่บบ่แซ่บเลย
แมนครับแมน
อืม
เอา
เราต้องซิมก่อน
เอาพ่อชิม
ยี่
อันจักบาท
อันนี้หกสิบบาท
เอาพ่อชิม
ชิมไม่เราชิม
เอาคนละคน
นี่หมูเชียงไฮ้อันเดียวละหนู
เอา
ไอ้เอมาชิม
นี่ครับ
เขาของแท้เลยเขาวน
อร่อยมากพ่อ
อืมเอาเนี่ย
มันฮ้อนนะ ฮ้อนไหม
อร่อย
อ่าค่ะ
อันนี้อันนี้พอดี
อืมมีความเค็ม
อืม
ดูบางอย่าง
คล้ายๆบากรสดีเนี่ยแต่บ่บ่แมน
สีส้งออกหวานบ่
บ่แมนเลย
โรตีอะไรครับ
แม่อันนี้หนูที่เฮ็ดติด
บ่บ่มีหวาน
แม่นบ่
หวานติดเค็มอันนี้
อร่อยอร่อยอร่อย
สงติดหวานจังหน่อย
ปลาเลยนะครับ
ปลาดอลลี่พี่
ปลาดอลลี่
ปลาดอรี่
ไปเนี่ย
ปลาสวาย
ปลาดอลลี่นี่คือปลาอย่างพ่อ
ปลาสวายน้ำลึก
ปลาสวายเวียดนาม
แม่น
เราบอก
ปลาสวายน้ำลึก
อืม
ปลาบึกก็อยู่ในกลุ่มดอลลี่เหมือนกัน ตอน
อร่อยพ่ออร่อย
ครับ
นะอันนี้คืออย่างครับเนี่ย เอาเห็นเลย
อยู่เช้าๆแล้วเช้าๆ
อร่อย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ยดูห่อละ
ตับ
อันนี้คือสามชั้นครับผม
นี่ห่อละจักบาทครับเนี่ย
สามชั้น
สามสิบบาทครับ
พี่ลองดูสิว่ามันสามชั้นตรงไหน
มันชิ้นเล็ก
เขาเขาบ้าน
พ่อ
ไง
เดียวกันเนี่ยเขาเขาบ้านเดียวกันแน่นอนเลย
สามชั้นตรงไหนพ่อ
มัน
ครับ
มันชิ้นเล็กมันชิ้นเล็ก
อะไรแซ่บสุดแล้ว
อันนี้อร่อยปลาดอลลี่อร่อย
ปลาลอยด้วย
อันนี้คืออย่าง
แล้วเออกูก็
อันนี้คือซี่โครง
ค่ะ
กูกูกินสองอย่างก็โอเคแล้ว
อร่อยทั้งสองเลยเนาะ
เนี่ยขายดีที่สุด
อร่อย สามชั้นหนูก็อร่อย
อะไรขายดี แค่ไหนสามชั้น
นี่
ขอชิมได้ไหมได้ครับผม
ได้ค่ะ
นี่มันคือ
พ่อพ่อลองชิม
เราต้องสร้างก่อน
สั่งก่อนสั่งก่อน
ต้องชั่งก่อน ไม่ช่างก็ได้
สั่ง
สร้างก่อน
สั่งก่อนครับสั่งก่อน
สั่งก็สั่งเอา
มันจะมาซุปอะไรวะตลกแดกไหม
เออ
ใส่ใจ
เออ
ไม่เลย
ใจดีด้วยเนี่ย
แมน
ไม่ใช่ดิ
หยุมใส่เลย
ยุมใส่เลยบอก
ใส่เลย
โอ้ก็ไม่ต้องหลายมันหรอกโอ้ขันบ่แซ่บก็ที่บอกว่าบ่แซ่บเลย
อืม
ขายอยู่นี้ประจำเลยครับ
ขายประจำค่ะพี่
ตามไปเล่นมือแรงพ่อที่ไหนนะ
โอ้
ตามไปเบิ่งหมอลำสวนเพิ่นไปเบิ่งหมอลำบ่
หมอลำบ่
แม่แม่เดี๋ยวเมื่อกี้กี่กี่ตันเท่าไหร่
ขีด ขีด ขีดนี่ละเอา
ละครมึง
ขีดหนึง
ขีดนึง
โอเค
เอาเอาพี่เอาเอาทั้งหมดเลยเหมือนเดิม
อาชิม งานไหลบ่เนี่ย
อืม
ไม่นี่เราไม่เรา
ฮอนแล้ว
หอยจะไหลหรือเปล่าพ่อ
ความจริงความจริง
สั่งเลย
โอ้โหเดี๋ยวให้เพื่อนชิมกัน
เดี๋ยว
หอยน่าจะไหล
เอาได้ยัง
กินเงินโอ้นี่
ร้อนมาก
เลิศ
อร่อยไหมพ่อ
อืม
เลิศ
อันนี้เขาท่าทำได้
เลิศดู
ว่า ชนข้างหลัง
ได้เลย ไอ้กับข้าวเหนียว
อร่อยพ่อ
กินกับข้าวเหนียวเดี๋ยวพอดี
อ๋อที่นี่เขานี่นะ
นี่
เป็นมีข้าวกำมั้งเนี่ย
ครับครับ
นี่ขาวกำขาวขาว ไม่ทำงานที่ไหนครับ
อ๋อโคราชค่ะ
อันนี้ที่สุรินทร์ที่สุด
นั่นคือไฟค่ะ
ที่ไหนครับ
นะ ไฟ
เพิ่นกำลังสิไปเฮา
แม่แม่แม่คงจะตรง้นี้มั้งครับ
โอ คุณจักรู้หญิงบ่บ่ คุณเป็นคน
อ๋อ
อ๋อบา
ได้รู้จักรู้จัก
หูจัก
เพชรแพง
ที่จะมาเน่าในเลยโย
ที่ตามค่ะ
ที่สามอยู่เนาะ
ค่ะ
ไปทำมือแรง
ยายเงินทอนเงินทอนก่อน
เดี๋ยวพ่อบ้านกับปิด
อ๋อบอกอย่าฝากดีใจ
ตามไปเบิ้ง
มามามาแสดงอยู่นี่บอก
แมนครับ
ใช่ใช่
อ๋อกะถึงว่าอยู่เมนอยู่พี่หน่อยหน่อยบ่วะ
นี่ก็เลิศเด้หมูสามชั้นบ่
แซ่บแซ่บ แม่นครับหมูสามชั้น
ตามตามไป
ยัง
อืมผิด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 
พูดไปหมด
เทโมมากะปิเนาะพ่ออาชิตะ
อะไรเนี่ย
ได้พวกนี้
นี่
ไปนานทีแล้ว
ตะวันนาเขารู้จัก
อยู่ตะวันนาแม่
แต่ว่าหน้า
ครับไปเบิ่งเด้อมื้ออื่น
ตะวันนา
ตะวันนาอยู่ไอ้หมองจอดรถข้างคลองนั่น
แต่ว่าชีวิตอะไรอีนี่ยี่มากอันนี้
ข้าวเหนียวหนูกินเฉยๆก็อร่อยนะหนู
โค้งชื่อโค้ง
ใช่
อันนี้ขอชิมได้ไหม
นะ ได้ค่ะ
เอาอีกละ
ได้ครับ
พ่อชิมได้ไหม
ไม่เราต้องชั่งก่อนกินดอกโอ้
พ่ออันนี้อร่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
ช่างมันเถอะเลยไหมพ่อ
ช่างเราต้องช่างเราไม่มาเสียใจ
เอาไปรวมๆกัน
นิดหนึ่งได้ไหมอ่ารวมรวม
ไปรวมๆ
ได้
บึ้ม
แยกเป็น
ถุง
เพิ่มน้ำที่ตัง
เอาสามสิบบาทพอบ่ค่ะแต่
อาสามสิบบาท
จ้าจ้า
เอาบ่
สุดยอดดีเลยว่ะ
ตั้งโทษก็ที่ได้บ่เอาเนาะ
อืมแมน
อร่อยอร่อย
อ๋อสามสิบบาทไม่ต้องชั่งนะสามสิบบาทจะอยู่ที่มือไหมคะ
อ่าชิมชิม พ่อชิมมา
แต่อันอันนี้อันนี้คือชอบที่สุดมันปะซี่โครงเลย
ซี่โครงหมู
แม่นะครับ
กระดูก
พ่อชิมหรือยัง
ของเป็นตะแพง
ยัง กูเดาอ่ะ
อร่อยอร่อยมาก
แบบที่ผ่านมาก็โอเคหมดแล้ว
แม่นครับแซ่บพอดี
มันเค็มๆนิดๆแล้วไม่ติดหวาน
จะ
อร่อย
กินกับข้าวเหนียวพอดี
อืมคือแบบเรายังไม่กิน
ข้าวเหนียวหนูกินแซ่บซื้อที่กับแซ่บข้าวเหนียวหนู
ข้าวเหนียวนะ
ซี่โครงครับ
คือกับแป๊บ
เรือ
ใช่เอาซี่โครงน้ำ
เอาสีชมพู
อยู่ผู้อยู่บ้านใดนี่
สีชมพูอยู่ไอ้บ้านคุ้มวังครับผม
บอก
เราคงมองคุ้มคงหลายๆเลย
ว่าแต่ว่าขอนโยม
วังขันยมใกล้ๆกันแหละ
วางคอนอยู่
เปิดวางโคก
พ่ออยู่อำเภอพ่ออยู่บ้านไหน
ชุมแพ
โอเค
บ้านขอนโยมเหรออันนี้สีชมพูนะ
โอ้ยให้บุญ มาขนมบัดนอกแห้ง
บ้านขอนโยม
สามสิบบาทเพราะว่า พอแล้ว
ครับ
มันหนัก
มาสั่งเลยป่ะ
ก็สั่งกระดูกกับว่าต้อง
อันนี้คือ
สาม
องุ่นก็อยากชิม
สั่ง
สาม
ว่ากูจะตีกับ
จะเอามือเลย
สามสิบบาท
แม่ค้ากันหรอมั้ง
อืม
อันนี้เป็นความสมัครใจของแม่ค้านะครับ
ใช่
เออใช่
เนี้ยมันนี่
เราไม่ได้แบบปลอมปลอมยางอะไรกันนะ
อร่อย
อือฮึเอามาซิม
ชื่อน้ำกันนะ
โอ
ฉัน้ซื้อมาแล้วคุณหญิง
ชื่อมาแล้ว
อืม อันเนี้ยดีสุด
อันนี้หาหมดกูลืมกด ลืมไหม
อร่อย
อันเนี้ยนะ
นี่ไง แม่
สีม่วงคือแซ่บ
ว่าอันนี้คือที่เป็นความมักส่วนตัวเลย เรือโค้ง
อร่อยพ่ออันนี้ก็คืออร่อย
ไส้อั่วหนูอร่อย
อืม
ฮะ
ไส้อั่ว
โอ้
พ่อกินเป็นหมดแล้ว
แซ่บเบิดทุกอย่างอ่ะล่ะพี่เด้
คิดเป็นแต่ว่าไม่ใช่แนว
ใช่ไม่ใช่แนว
บอก
แต่อันนี้คือเขา เขาแนะนำ
เขาแนะนำ
เมนูแนะนำ
เราแม่ค้าเนาะ ผู้ใดถามมาแซ่บอันไหนแซ่บนี่เด้แซ่บทุกอย่างเนาะ
อันนี้แซ่บอ่ะ บอก
เนื้อมัก
แม่ค้าก็แซ่บเหมือนกัน
ไม่ผ่านแล้วแซ่บ
พี่
นี่เห็นเบิ้งเรื่องมักนี่
พี่ตุลูโทรตามแล้ว
เรียกมันไหม
เรียกมานี่
อืม